ได้ท่องเพลง
โอ้ขอแล้วอย่าขอ
คุณครูเอาพัดลมมาให้
จับแล้วจับที่มือเลยลูก
ครูมานี่ ครูเอาพัดลมมาด้วย ครูมาหลายคนเลย ยกขึ้นตาปอนเรือยกขึ้น ลืมตาได้แล้ว พ่อออกมาด้วยนี่
จับมือปอเลย
อย่าได้โลกโลน แม่เสือดังเซ
มันเต็ม
เนี่ยข้างนี้มันชอบเก่งจัง
ข้างขวา ก็นี่ก็ต้องพยายามต้องยกให้มันนอนตั้ง ได้เลยมากเลย เรื่องงานได้
กระพริบตาขึ้นมาชู ช้าๆค่ะใช่
เนี่ย เดี๋ยวว่า
มันเลยฮัลโหลนะ
คุณเองมีสมุด
เออรู้แล้ว
คุณเองมีสมุดบัญชีธนาคาร
นะ เก่งเลยเก่ง
บอกพ่อเลย พ่อไม่ต้องเก่งมาก กินเหมือนที่อยู่ใน เต็มพุงหล่อนซ้าย ทำเหมือนมาได้ของ ลูกหลานชูชก ในพระเวสสันดร เอมกะพ่อก่อนยาจุกบดจนพุงแตกตะลูคือ ก็
ขาดเรียนนานยังคะ
สาเหตุก็นั่นแหละครับ เพราะว่าที่ไม่ได้ไปเรียนก็คือผมต้องเฝ้าพ่อครับ ผมกลัวพ่อเป็นอะไรครับ
แล้วถ้าเราไม่เฝ้าคนอื่นจะเฝ้าไหมคะ
ก็เฝ้ากันครับ แต่ผมห่วงพ่อมากที่สุดครับ
ก็คือกลัวว่าคนอื่นเฝ้าได้ไม่ดีเท่ากับเรา
ใช่ครับ
แล้วน้องขาดเรียนเป็นห่วงการเรียนไหมคะ
ก็เป็นห่วงครับ
แล้วทำไงต่อคะ
ก็ผมบางทีก็ผมไปเรียนบางทีผมก็หยุดมาเฝ้าพ่อครับ
แล้วคุณครูว่าไงบ้างคะ
คุณครูก็บอกว่าได้ครับถ้าเฝ้าพ่อ
แล้วทุกวันได้กอดได้พูดกับพ่อกล่อมพ่อไงบ้างคะ
กล่อมเพลงครับหาวันนี้ครับกล่
กล่อมพ่อด้วยเพลงกล่อม
อมเด็กครับ
พอน้องร้องเพลงกล่อมเด็กอยู่แล้วใช่ไหมคะน้องแต่งเพลงเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วพ่อฟังแล้วพ่อมีการตอบสนองยังไงบ้างคะ
บางทีก็ยกมือครับบางทีก็อีร้องด้วยครับ
คือพ่อรับรู้แต่ลุกขึ้นไม่ได้
ครับ
น้องอยากจะให้มีคนช่วยเหลือยังไงบ้างตอนนี้
ผมอยากให้ทุกคนนะครับช่วยส่งกำลังใจให้พ่อผมสู้ๆนะครับ
ก็ พอดีได้ ทำเกี่ยวกับโครงงานภาษาไทยนะครับเขาคือเป็นนักเรียนในทีมที่ว่าทำโครงงานภาษาไทยเพื่อที่จะไปประกวดแข่งขันนะครับเราก็คุยกันแล้วก็ทำงานกันมาสักพักหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเพลงกล่อมเด็กเอาสำนวนภาษาถิ่นมาทำเป็นเพลงกล่อมเด็กเพื่อให้คนเนี่ยยังร้องเพลงกล่อมเด็กได้รู้จักสำนวนโบราณโบราณนะครับคราวนี้พอซ้อมๆอยู่ดีๆก็ปรากฏว่าน้องไม่มาโรงเรียนนะครับไม่มาโรงเรียนวัน2วัน3วันเราก็เริ่มแปลกใจนะครับพอหายไปเป็นอาทิตย์เลยก็เลยไปตามสืบว่าน้องหายไปไหนนะครับก็เลยสืบไปสืบมาจากเพื่อนจากคนที่รู้จักก็กลายเป็นว่าอ๋อพ่อเขาประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็หัวฟาดพื้นแล้วก็ตอนนั้นก็อยู่ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดอยู่หลายเป็นเดือนเลยนะครับแล้วก็พออาการดีขึ้นนะครับก็ย้ายกลับมาที่โรงพยาบาลประจำอำเภอที่กันตังแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะได้ย้ายกลับมาบ้านนะครับก็คือตอนนี้ก็คือกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็คือขยับตัวไม่ได้ขยับได้เพียงแค่ หนังตานะครับแค่การกระพริบตาเท่านั้นก็คือบ่งบอกว่ารับรู้เรื่องราวต่างๆเสียงต่างๆครับยังไงก็ตามนะครับเราก็พยายามให้น้องเขาได้เรียนหนังสืออยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องเวลาที่น้องเขาขาดเรียนไปหลายวันเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าน้องเขามีความตั้งใจก็คุณครูทุกวิชาก็จะทำการสอนเสริมให้นะครับผมตรงส่วนนี้ไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็ทางโรงเรียนก็มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับพอเห็นปัญหาขึ้นก็เดี๋ยวคณะกรรมการก็คงจะพูดคุยกันแล้วก็หาทางที่จะดูแลเด็กคนนี้เป็นกรณีพิเศษครับผม
สิ่งที่เราสามารถที่จะสนับสนุนให้กับเขาได้ ก็จะน่าเป็นเรื่องของทุนนะคะช่วยเหลือ และก็อาจจะมีการระดมทุนกันภายในโรงเรียน พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ ที่ช่วยเหลือเบื้องต้น เพราะว่าน้องเขาก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารัก น้องเขาเป็นเด็กดี แล้วก็มีความกตัญญูนะคะ ต่อผู้ปกครอง